ไม่เคยยอมมันจริงๆ
วันนี้เราเจ้ากัน
เจ้าอีกแล้วโคตรโบราณ
ก็บอกแล้ว
รางวัล
จะขวาหรือซ้าย มันก็ถึงเหมือนกันน่ะ
วันนี้เราถึงพร้อมกันไม่มีใครแพ้ใครชนะตอนนี้พระองค์ท่านรอเราอยู่ ท้องพระโรงไปทางซ้าย
ผมว่าท้องพระโรงเนี่ยจะต้องเข้าทางขวา
ไอ้มังลาย กูรับราชการมาก่อนมึง กูรู้ ทางหนีทีไล่ ทางเข้าทางไหนทางออกทางไหน ซ้าย
ผมว่าขวา
ซ้าย
ขวา
นี่ท้องพะโลงพวกมึงเข้าทางนี้ เถียงแม่งกันอยู่นั่น
เอาเป็นว่าเจ้ากันผิดทั้งคู่
ขอบคุณรางวัลใจนะครับโอ้โหนี่ก็ยังรับไม่เสร็จสักที ใครครับโอ้โหพรึบเลยวันนี้
เป็นอะไรกัน
เปล่าครับ
เปล่าครับ <laughs> แต่ออกมากูเพิ่งได้ยินเสียงปริญญาพูดเปล่าครับนี่นะ พี่นพรับรางวัลด้วย
เห็นแล้ว
รับรางวัลต้องแอคใส่กูด้วย
แล้วจะดึงหน้าทำไมเดี๋ยวพวกคุณเอ้ย ขอบพระคุณมากครับแล้วก็หนาวันนี้รางวัลไม่ทะลุเป้าแน่เลยหน้าตึงยังเลย <laughs> ยังไม่พอจ่ายค่าโดมใช่ไหม ขอบพระคุณครับโอ้โหควายเลยทีนี้ เดี๋ยวไม่มีใครนั่งกูนั่งเป็นเจ้าเองแม่งมันเนี่ย ทางโอ้ยทางนู้นด้วยยังไม่หมดอีก จิตพายแม่กูไปตายที่ไหนวะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ แล้วก็นั่งเงินเดินคนแก่แม่กูไม่อนุมัติแน่เลยวันนี้
ปากหวาน ปากหวาน
ขอบพระคุณมากนะแม่นะ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
มาหรือยัง
มาตั้งนานแล้วมึงเอามาหรือยังอ่ะ อ๋อยัง ไม่ยอมกันจริงๆวันนี้
แฟนฉันแฟนฉัน
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากครับ
แฟนฉัน
ถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปด้วย <laughs>
อย่าจะเรื่องกูถีบหน้าเอา
ไอ้ชิบหายอารมณ์ลิเกมือเดายากนะแต่ละตัวเนี่ยนั่นแหละไม่ยอมนั่งต่ำกว่าก็ไม่ได้กูเป็นพี่
แน่ กูยังไม่ยอมเหยียบกระดานแผ่นเดียวกับนพรัตน์หรอก
กูว่ามึงจัดไหว้ครูเที่ยวกูว่าคณะมึงจะแตกกันอีกวันนี้นะ เอาแล้วเจ้ามึงไม่ไหวกันล่ะ <laughs> มัวแต่แอคลืมไหว้เจ้าแม่ง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เจริญสุขเถิด มนทยาและก็มังราย บัดนี้ เสร็จสิ้น ทางด้านการศึกษาเรื่องพระธรรมแล้วใช่ไหม
ใครไปบวชอะ
สองคนนี้เข้าไปบวชมา
อุปชายังอยู่อีกเหรอ ก็อยากรู้ไอเนี่ยบวชกูเชื่อไอ้นู่นบวชกูไม่เชื่อ ไม่ยังไม่ดัง
ถ้าเขาบวชเขาก็ต้องเป็นอุปชาแล้วรุ่นเนี้ย
เราสองคนไปบวชด้วยกันพระองค์ท่านรู้ดี สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
แน่
ภาษาพระแปลว่าอะไร
อ้าวก็มึงก็พูดอยู่สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
นี่ภาษาคน
อ๋อภาษาคนภาษาพระแปลว่า
มึงตอบที่มึงรู้อ่ะ
โยโยโยปฏิโยโยโย รับรางวัลด้วยเบิร์ด เนี่ยพอเขาปุ๊บปุ๊บ
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ เงียบดีนะ มึงไม่อายเขามั่งไงมึงรับคนเดียวเนี่ย เขานั่งกันตาปิ๊บปิ๊บมึงกลายเป็นแกะดำคนเดียวแล้วตอนนี้ ก็รู้กันเล่นยังไงก็มึงเป็นเจ้า เนี่ยถ้าเขารับกันหมดทีเดียวมึงก็จะดูไม่น่าเกลียดแล้วเนี่ยพอมึงรับคนเดียวปุ๊บมึงดูคนเดียวเลยเนี่ยกลายเนี่ยคนเดียวเลยนะแต่ถ้าพี่เขาเรียกไปเฮ้ยคนละร้อยเนี่ยไม่น่าเกลียดแล้ว
มึงก็ใจเย็นดิ เดี๋ยวเขาก็ให้
กูก็ลดเงินเหมือนกันนะ ไอ้จีพายมีปัญหาเรื่องไฟอยู่ด้วยตอนนี้รถอะ ไฟแนนซ์แม่งจะมายึดอยู่แล้ว งานก็ไม่รับมึงเลยนพรัตน์จัดแต่ไหว้ครูแต่เพื่อน ครูมึงไม่มาช่วยกูส่งรถมึงว่าวันนี้
อะไร
ไอ้เลว
พูดอะไร
คุยกับแม่เขาอยู่ แล้วง่วงๆจะใช้พ่อแก่ขับก็ไม่ได้มีจะเสียงมาอีก
นี่ มึงนี่เล่นในพ่อแก่
เลวจริงๆ
ขอบพระคุณครับก็ยังไม่เรียกพวกเรา ไม่เป็นไรจ้ะพี่
ปรยา
ต่อเลย ต่อเลย
พระเจ้าอา มีบุคคล อยากจะแนะนำให้เจ้ารู้จัก โดยเฉพาะคนแรก ชื่อมนทยาเป็นทหารเก่าทหารแก่ของเมืองรามันเลย นี่ และอีกคนหนึ่ง ก็คือมังรายมนทยามังราย ทำความเคารพพระหลานหลวงปรยา
มองไม่กระพริบตาเลย
ไอ้พวกนี้เป็นอะไรยุคนี้ทุกคน
สวย
พี่นั้นเป็นคน
ไม่มีสอง
จริงใจ
ยิ่งมอ
พี
งยิ่ง่สวย
ไปผลักเขาทำไมเนี่ย
ทีบดิกูถึงว่ากระซิบร้องนะร้องนะ
หมั่นเขี้ยวเล่นพ่อแก่พ่อกูนะเว้ย พี่นั้นเป็นคน จริงใจ รับรองพี่ไม่ รวนเร ถ้าหากพี่เบิร์ด โอเค พี่เบิร์ดเดน ไม่ว่า พี่จะเฝ้า นอนกอด อยู่ ตลอด เว ลา
โอ้โห อย่าไปยอมมันนะ
นี่คือพระเอกไอซ์อนันต์นะครับ
กูเริ่มไม่ชอบไอ้ตัวนี้ซะแล้ว
ได้ฟัง ข
นี่อีนั่นก็เล่นด้วยซะด้วย อีนี่ก็ไม่เบา
ช่างอ่อนหวาน
รับไปยอด
ยิ่งนัก เพิ่งแรกเจอ รู้จัก พ่อนักรัก
เฮ้ยเฮ้ย
นักล่า ถ้ารักจริง แล้วแล้วก็ ให้รีบไปขอ ขมา
เอาละ ชี้โพงให้กระรอกเดี๋ยว
ทำอะไร
กูให้เมียกูไปขอมึงหง
ตายแล้วนี่กูจะมีน้องเขยเป็นพระเอกราชบุรีเหรอเนี่ย
ไม่ได้เราไม่พี่เบิร์ดไม่อย่าไปยอม เขาจะใช้หงฟ้าชันไอ้หงฟ้าชนชมอยู่เนี่ย
บัดนี้ ทุกคน ได้รู้จักกันแล้ว ที่ข้าพเจ้า มีคำสั่งให้มนทยาและมังรายขึ้นเฝ้าเป็นการด่วน เพราะตอนนี้แผ่นดินรามัน ตกที่นั่งลำบาก แผ่นดินหงสา ทำตัวเป็นหมาลอบกัด พวกมัน ให้ทหารของเรา ไอ้เมงจะเมงจา นรธาลาตอง เป็นไส้ศึก จนทำให้ข้า เกือบจะเอาชีวิตไม่รอด จนบัดนี้ พวกมันทั้งสี่คน มีโทษประหารชีวิตไปแล้ว มนทยา มังราย ข้าพเจ้ามองไม่เห็นใครแล้ว มีเพียงเจ้าสองคน ที่จะเป็นกำลังหลักให้กับข้า ข้าพเจ้า มินทรา ได้ทรงสุพระราชสารตา ท้ารบกับหงสา เมื่อสิ้นวสันตฤดูคราใด เราทั้งสองแผ่นดิน จะทำศึกกันอีกครั้ง พวกเจ้าทุกคน จงทำตัวให้พร้อม วันนี้พักผ่อน ไปบรยา
เพคะ
ไอ้มังลาย
ตามไปลูก
ทำไม
ไม่ต้องบอกพี่ก็รู้ ว่าเจ้านั้น หลงรักองค์หญิง มองตาพี่ก็รู้
แล้วไง
แล้วยังไงเหรอ พี่เป็นพี่เพราะฉะนั้น เองต้องให้พี่ก่อน เองเป็นน้องต้องทีหลัง
ไม่ได้ มันเป็นของผมแน่นอนถ้าก็เรื่องนี้พี่ไม่ยุ่ง
ไอ้มังลาย ประวัติกูสมัยหนุ่มๆเนี่ย มึงคงจะไม่รู้จักดีเพราะฉะนั้นกูจะพิสูจน์ให้มึงรู้ ถึงอายุกูจะเยอะ องค์หญิงเสร็จกูแน่
อะไรของพี่วะ
ออกกำลังกายออกกำลังกายอยู่ไม่ได้แอบฟังออกกำลังกายออกกำลังกาย
ไอ้แย่งเห็นดีกันแน่
อะไรโอ้ย